เอาละวันนี้เราก็มาตั้งใจทาสีกันอย่างสนุกสนานกันดีกว่า โอเค ฉีดเข้าไป แหม จริงๆปกติเราก็ทำไอ้นี่มานานแล้วนะเนี่ย รายได้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะแค่เป็นงานอดิเรกก็เถอะนะ นี่ตรงนี้เพ้นลายด้วย สวยสดงดงาม ใครๆมาเห็นก็คงต้องชอบแน่ๆเลย ตรงนี้ด้วย ฉีดเข้าไป พออัปเกรดเป็นของดีๆแล้วเนี่ย มันใช้สนุกจริงๆเลยนะ ไอการทาสีเล่นเนี่ยนะ นี่ เออ ดูดีเลยนะเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ ลายมันสวยจริงๆเลยนะเนี่ย เรามีความสามารถด้านศิลปะสูงเหมือนกันนะเนี่ย แหม ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ว่าไหมเจ้าตูบ วันนี้ไม่ได้พาสีเทามาด้วยเลยแฮะ นี่แวะวาดรูปซะหน่อย นี่ เออ โมนาลิซา งามเลิศ เอาแหละ อันนี้ก็เป็นศิลปะอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย เออ ไม่มีใครเกิน อ่ะ อันนี้ด้วยละกัน ว้าว นี่ระดับศิลปินโลกอะ่ะ เออ อ่ะ แวะเติมสีซะหน่อยจ้า นี่เลย อื้อหือ กลิ่นสีหึง สูตรทีจมูกเสียไปหมดเลย <laughs> ลิ้นเป็นอะไร <laughs> โอเค ไป เราไปที่โซนต่อไปกันเลยดีกว่า ว้าว เจอกระดานวาดรูปแล้ว ไม่ได้เลยอะเราต้องแบบแสดงจิตวิญญาณแห่งศิลปินออกมา นี่ เป็นภาพวาดสไตล์เจแปนนะ เพราะว่าสไตล์ญี่ปุ่น สวยเวอร์ เอาละ มาต่อเลยตรงนี้ ทำอะไรเนี่ย อ่า บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็มีผนังที่แตกร้าวนะ เอาเลย แล้วก็ช่วยเขาละเลงสีซะหน่อย เพื่อปกปิดรอยแตกของบ้านนะ มันจะดูไม่งาม เออ เอาเลย ทาอีก ทาให้ทั่วไปเลยจ้า เย่ อ่ะ ต้องทาข้างบนด้วยนะ ต้องเก็บงานให้ทั่ว ไม่ได้แล้วมันจะ มันจะด่างเอา เหมือนทาแป้งทาแต่หน้ามาทาคอ เออ ยังไงเนี่ย <laughs> เอา เอาทาหมด ทาโซ่หมด เออ ไปกันต่อเลย อืม เรียบร้อย <coughs> บ้านที่มันทาสีแล้วนี่มัน สบายตา อ่า เจอวาดรูป วาดรูป อือหือ ผลงานชิ้นนี้ก็คือ ดีอีกเช่นกัน ทุกคนเห็นว่ามันอาจจะไม่ดูอลังการการสร้างนะ ผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่นี่คือสุดยอดงานศิลปะ เออ อ่ะ ต่อเลย นี่ แทงน้ำก็ทาจ้า ไม่ได้ทาแต่บ้าน ทาแต่กระดาษวาดรูปเด้อ อ่ะ แทงน้ำก็ทา ทาทุกที่ที่มีให้ทา อ่ะ ทาทุกอย่างที่ขวางหน้าไปเลย ไม่สน ทานู่นทานี่ไปหมด เอาทาท่อทาอะไรก็ทา เออ มีอะไรทาก็ทา สีหมดแฮะ อ่า เติมสีตรงไหนเนี่ย อ่า หาที่เติมสีก่อนนะ น่าต้องกลับไปเติมที่น้ำพุนะ นี่น้ำตก น้ำตกคันรฟูของเรา จริงๆแล้วเนี่ย เราก็มีความลับที่คนอื่นที่นี่ยังไม่รู้สินะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องบอกเขาหรอกเนาะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องบอกไง เอ๊ะ แต่เขาว่าคนที่มีความลับเนี่ย เป็นคนที่น่าค้นหาเหมือนกันนะ <laughs> โกดังเก็บของเราก็ยินดีทา ขอแค่คุณบอกมานะคะ อย่า รัวเลอทาให้หมด จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน จากในโซนที่เราเนี่ยเราก็ได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะ เออ มาถึงโซนนี้กันบ้าง แวะวาดรูปประดับเมืองสักหนึ่ง อื้อหือ สวยงามจริงๆเลย เออ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถซื้ออุปกรณ์ใหม่ได้แล้วแฮะ สักหน่อยไหม เออ ซื้อสักหน่อย เยี่ยม อืม อุปกรณ์ใหม่นี่มันสุดยอดไปเลย ทาเลย นี่มันคือศาลากลางเมืองหรือเปล่านะ นี่เจ้าหมาจะยืนดูอีกนานแค่ไหน ทำไมไม่มาช่วยกันหน่อยเล่า ฮะ ฉันทาคนเดียวมันก็ช้าเหมือนกันนะเนี่ย ฉันอยากให้มันเสร็จเร็วๆน่ะ ฉันจะได้ไปดูงานอย่างอื่นต่อ อืม ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เราจะได้ทำอะไรที่มีสีสันขึ้นนะเจ้าหมาว่าไหม นี่ เอาเลย สีเขียวสดใสใช้ไลกว่าเดิม ว้าว โอ้ นี่เป็นปั๊มแก๊สที่ดูเหมือนว่าจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากงานอดิเรกการทาสีของเราซะแล้ว อืม ยอดเยี่ยมไปเลย เอาไป ขึ้นมาเลย ว้าว เป็นปั๊มแก๊สสีเหลืองนะเนี่ย พอทาเสร็จแล้วจะต้องดูดีมากแน่ๆเลย <coughs> ว่าไหมเจ้าหมา เจ้าหมาคิดเหมือนฉันไหม โอ้ ทางด้านนู้นก็มีช่างทาสีคนอื่นอยู่เหมือนกันเหรอเนี่ย ฮัลโหล เหนื่อยแล้วนะจ๊ะ สู้ๆ ช่วยกันทานะเมืองจะได้น่าอยู่ จะได้ไม่มีปูนแตกร้าว ล่าสุดก็คือทารถไปด้วยเลย ไม่ได้นะ เราต้องเติมสีสันให้คุณลูกค้าทุกหมู่เหล่า รถคุณลูกค้าจะมีสีสันมากขึ้น โดยเรา ว้า สุดยอด โอเค การทาสีปั๊มแก๊สแห่งนี้ให้สวยสดงดงามเหมาะกับเมืองแห่งนี้มันก็จบลงไปแล้วนะ อืม เราไปที่ด้านต่อไปกันดีกว่า โอ้ โซนนี้ เป็นโซนเมืองนะเนี่ย เอาละเอาละ เรามาตั้งใจทากันดีกว่าเนาะ โอ้นี่ตึกสีม่วง เป็นตึกสีเดียวกับบริษัทของเราเลย เยี่ยมไปเลยนะเนี่ย เออ ตั้งใจทาตึกนี้ให้ดีเลย เพราะชอบสีม่วงนั่นเอง เย้ เมืองของเราจะน่าอยู่นะ ถ้าเป็นเมืองที่มีสีสันสดสวยงดงาม อืม เจ้าหมาคิดเหมือนกันไหม เนาะว่าปะ ไม่คุยด้วยเลยวะ <laughs> เจ้าหมาให้เราคุยคนเดียวตลอดเลย ไม่ ถ้าเป็นเจ้าหมีนี่คงคุยด้วยแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าหมาเขาน่าจะพูดภาษาคนไม่เป็นนะนะ ทีหลังคงต้องพาเจ้าหมีมาแล้วแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหงา เอาละ ทาตึกโซนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แวะเติมสีก่อน แล้วเราจะไปโซนถัดไปกันเลย ดูซิว่าจะเป็นโซนอะไร โอ้ เป็นสนามบาสนี่เอง ว้าว นี่ทาเลย เดี๋ยวพอทาเสร็จแล้วเนี่ย คนจะต้องมาเล่นที่นี่เยอะแน่ๆเลย นี่ มันต้องสีสดใสสดใสแบบนี้สิ ยอดเยี่ยม ทาเลย เย้เย้เย้ เย้ เอ๊ะ แล้วเส้นมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยให้ ฝ่ายตีเส้นเขามาตีเส้นเอาแล้วกันนะ เราเป็นฝ่ายทาอย่างเดียว นี่ ทาไปถึงกำแพงข้างหลังด้วยเลย อืม ตรงนี้ก็เป็นกราฟฟิตี้ งดงามจริงๆ อืม สวย เลิศ เลิศที่สุด เอาละ โอ้ โอ้ ดูเหมือนว่ารถไฟจะมานะ ฮัลโหล รถไฟ เราทารถไฟได้ด้วยนี่ โอ้ แต่ว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาทีละอย่าง เราต้องค่อยๆรับผิดชอบงานไปทีละอย่างนะ นี่ ใกล้เสร็จแล้ว รถไฟรอแป๊บนะ เดี๋ยวเราจะไปทารถไฟด้วย ทาทุกอย่างที่ขวางหน้า นั่นคืองานของเรา นี่ กำพงกำแพง ทาให้หมด ตูเตอร์ everything eat ทาสี you know เจ้าหมา อ่า มีตรงไหนยังไม่ทาอีกไหมนะ น่าจะทาครบแล้วนะ ในส่วนของสนามบาสตรงนี้ โอเค อ่า ตรงนี้ทาอะไร นี่ รถบัส รถบัสต้องสีเด่นๆนะ เวลามาเนี่ย คนจะได้เห็น เดี๋ยวเรากลับไปถ่ายรูปเล่นตรงหน้าน้ำตกสักหน่อยกัน เอาไปลง Facebook อ้าวอ้าวอ้าวเอาแล้วนะถ่ายรูปแล้ว โอ้โอ้ใครนั่นนั่นนั่นใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันคนทาสีนี่ ไม่ใช่หรอก จริงๆแล้ว ฉันคือประธานบริษัท